ก็กลายเป็นประเด็นที่โลกโซเชียลเพจดังวงการบันเทิงต่างถกเถียงที่มีการเปิดเผยมาว่านักร้องชื่อดังขวัญใจแฟนคลับเป๊กผลิตโชคปฏิเสธการตรวจหาสารเสพติดและแอลกอฮอล์โดยตามข้อมูลข่าวก็ระบุไว้ชัดเจนว่าเป๊กผลิตโชคปฏิเสธตรวจเลือดเพื่อตรวจหาสารเสพติดทั้งยาเสพติดและแอลกอฮอล์โดยอ้างว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยและไม่ต้องการเปิดเผยข้อมูลการรักษาตัวทำให้พนักงานสอบสวนบันทึกไว้ในสำนวนว่าเจ้าตัวปฏิเสธการตรวจเลือดอย่างไรก็ตามตำรวจได้ประสานให้ทีมแพทย์ตรวจร่างกายและตรวจเลือดอย่างละเอียดจนถึงขั้นตอนนี้แต่ก็ยังไม่ได้รับอนุญาตจากแพทย์และเจ้าตัวยังอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อยู่สรุปก็คือเป๊กไม่ยอมให้ตำรวจตรวจสารเสพติดเนื่องจากอ้างสิทธิผู้ป่วยตามกฎหมายซึ่งตำรวจบันทึกไว้และอยู่ระหว่างดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายตรงจุดนี้ก็รอดูต่อไปค่ะว่าตำรวจจะทำยังไงต่อไปเขาอ้างสิทธิตามกฎหมายแต่ตำรวจอาจจะมีการขออนุมัติจากศาลเพื่อให้ตรวจได้แม้จะโดนเจ้าตัวปฏิเสธก็ตาม ซึ่งเรื่องนี้เพจดังวงการบันเทิงหลายเพจรวมถึงชาวเน็ตก็ต่างถกเถียงว่าทำไมเขาไม่ให้ตรวจหาสารเสพติดกันนะแล้วก็มีการแห่สงสัยว่าถ้าเขาบริสุทธิ์จริงๆแล้วจะกลัวอะไรหรือมีเพจดังออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ตรวจแต่คนอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะคิดว่าเหตุผลอะไรถึงไม่ตรวจที่ด้านชาวเน็ตก็บอกว่าเกือบจะดีแล้วเชียวออกมาขอโทษยอมรับผิดแต่ไม่ยอมให้ตรวจเลือดหาสารเสพติดนี้มันยังไงกันก็เอาเป็นว่าแอดไม่รู้แล้วนะคะถ้าโดนสาปอีกรอบนุชก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วค่ะ